ผมงานนี่
อำอำอำเนื้อสันกับตับ
เอาละครับส่งเสริมเฮ็ดให้ลูกค้าเรียบร
ออ้เดอร์แล้วละจ้า
อยโอ้
เหลือนิดหน้อยก็ขายอยู่หน้าร้านกันผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาอยู่หน้าร้านเลยจ้ะเด้อ
ไป ไปหากินข้าวบาดนี่เฮ็ดแนวกินข้าวตัว
จ้ะ ทำแล้วยายน้องซื้อกับของกับปลาไปกิน
อือหือ
นี่เราจะได้กลับบ้านกลับซองพักผ่อน
เอาละครับแนวอยู่แนวกินเฮามื้อนี่โอ้โห
ใส่ตับหลายๆจังหน่อยกัน บำรุง โอ
บำรุงร่างกาย้ติ
ยจ้า
จัดไปจัดไป
หอมหอมตับโอ้ย มันสดนะพ่อเนาะ
เนื้อก็สับเรียบร้อยแล้ว
ซอยบางๆก่อน
โอ้ย โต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  เลือดกระจายเลยครับผมงานนี่
อำอำอำ เนื้อสันกับตับ นัวใส่ก่อน
นัวจักหน่อย เอาขวดตามเลยคุณแม่
จ้า
อ่า คนหอมๆแบบบ้านเฮานี่แหละครับผม
เอาแบบนั่งไห้บ่อะ
อืมจัดไปจัดไป
<laughs> เนี่ย เพิ่มความนวด
โอ้ย
นี่ละค่ะเจ้าเอิ้นว่าอำอำอำตับงามงามแต่อยากนุ่งใยนุ่งอยากสดคักๆนักเลย
ทุกอย่างนี่
นวลน้อยหนึ่งจ้ะ
ทุกอย่างนี่สุกแล้วนะคุณแม่
แมนจ้ะ
สุกเบิดทุกอย่างแหละครับผมมาอำดูสิครับผมอำเนื้อครับผมมื้อนี้
จ้ะ
จัดไปหอมลงไป เรียบร้อยตั้งโต๊ะได้เลยคุณแม่เอ้ย
แม่นแล้วจ้า
แซ่บๆอำอำอำมื้อนี้อำ
มามาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อ
ว้าว
อ่าว่ามันจะกินเหลือแล้วเนาะของแซ่บปานนี้เนาะ <laughs>
สวัสดีครับผมนายเผือกวิถีอีสานเฮาครับผมมื้อนี้กินอยู่ร้านครับผม
สวัสดีจ้า มื้อนี้ ไปไสบ่ได้ กินอยู่ร้านจ้ามื้อนี้มา
ปกติสุขของนายเผือกกับยายนงครับผม
<laughs> แม่นจ้า
กินข้าวมื้อนี้หมู่พวกเอาผักมาฝากผักญี่ปุ่นผักญี่ปุ่นกินกับลาบนะ
จ้า เบิ่งแหน่ เพิ่นเอิ้นผักอิหยังนี่พ่อ
ผักจักผักหยัง
เบิ่ง
ผักกาดหิน
กรอบกรอบผักกาดหินอัน
มามา
ญี่ปุ่นบ่พ่อ
เออ แล้วก็บักแตงญี่ปุ่นโคโล
<laughs> ว่าน่ะโอ้ยมื้อนี้กินอาหารญี่ปุ่นกับก้อยติ
แม่น กับอำอำมื้อนี้
<laughs> อำเนื้ออำเนื้อ
อำเนื้อเลือดหลายๆมาเด้อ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 
อื ม มันกรอบดีเด้ล่ะ
อืม
มามา มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำเยนงเนี่ย อำอำก็ต้องสดตัว อืม มันกรอบดีเลยค่ะ
พี่น้องเฮ็ดเครื่องในเฮ็ดเนื้อให้สุกกันเด้อ เฮ็ดอ่ำนี่คือเฮาอ่ำเป็ดฮับหยังล่ะอืมเห็นบ่ ตับก็ พอมีเดียมมีเดียมนั่นล่ะอืม อืม
มาถึงเนื้อสดเลือดสดๆยังหวานคัก
อืม
กินแต่ละมื้อให้มันหม่อมแรงไป
อืม
อืม อืม
อืม อืม โอ้โหผัก สุดยอดเลย
อืม
อืม อืม อืม
อืม
สุดยอด
ผักกะหวาน อ่ำกะหวาน
อืม
เบิ่งแหน่ ตับ อืม
คุยบักพริกอันนี้ได้นะ อุยาอุยังอือหือ
โอ้ สุดยอดเลยมัน
สุดยอดทุกมื้อแล้ว
เทิงผักกระเทิงไม่กินเนาะ <laughs> เข้ากัน อืม ม่วนกระดู
ผักกาดหินญี่ปุ่นว่า
มันบ่หินแห้งแล้วพอเนาะ
พอดีกิน
บ่หินทอนผักกาดหินไทยเฮาเนาะ
อืม
อืม <laughs> อืม
อืม
แม่ เมดแองแตง
อืม
จุน้ำหวานกันนะ อืมก็บ่ปากบ่ติงไง แซ่บหลายติ
คนหิวข้าว
<laughs>
ผู้จักกล้องเขาน้อยขาเมีย หิวข้าว จะได้กินข้าว
จะเฝ้าขาเถาะ
อืม
เอาแต่เฮ็ดแนวกินให้กินก่อน <laughs>
อืม
โอ้ แซ่บเลยเนาะ อืม อืม มาดูมาดู
ลองเฮ็ดกินแล้วมึงครับผม อืม
เพิ่นขายตามไสเผื่อ
อืม
เพิ่นขายตามไส
ตรงต่างประเทศอย่างเดียว
บ่
ตรงร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยว่า
อืม
ผมบ่ได้ขายอยู่เมืองไทย
แซ่บเลยเนาะ
แล้วก็ส่งตลาดหรูๆ ผักกาดหินญี่ปุ่น
บ่ โอ้เพิ่นเอามาฝากเขานี่เห็นบ่ อืม
หมู่กันหมู่กัน
เพราะว่า ไปตลาดนัดไปตลาดไสก็บ่เห็นแม่พ่อ
บ่มีดอก
ว่า <laughs>
เพิ่นบ่ขายเพิ่นเพิ่นบ่จำหน่ายทั่วไปนะ
อืม อืม
อืม
กินคุ้มค่าครับ
อืม ผู้เป็นเมียมักเลือด ผู้ผู้ผัวมักตอนอ่ะ
เจ๊น้องมักเลือด ร้อยเลือด อืม
อืม
แซ่บ
อืม คัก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 
อ๋อ
อืม
เลือด ถาดหนึ่งมีแต่เยน้อง สดผู้เดียว ไอ้หอยเพิ่นละบ่สดเลือด <laughs> อืม อืม เลย ของแซ่บเว้ยอืม อืมไม่หรอก อืม ปักญี่ปุ่นเกี่ยงตับ
อิ่มไปแล้วบ่
อืม
อิ่มบ่
เยี่ยมอะไร เฮ้ยน้องก็บ่เคยกินหรอก อืม เหลือร้อยหนึ่งอยู่ถ้าตากล้อง ส่งกลืนน้ำส่งกลืนน้ำลายน้ำเอือกเอือกอยู่ตากล้องก็ได้ <laughs> ค่ะ กินได้ก็แค่อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากคือเก่าเลยเด้ออืม
แซ่บๆนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม
จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าละจ้ะเป็นกำลังใจให้ยายนุ่งกับนายฮ้อยจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวก็ได้จ้าสวัสดีจ้า